การวางจิตไม่ให้มันไหลไปกับความคิดนึกเนี่ยนี่นี่แหละเป็นสิ่งที่สมควรปฏิบัติแล้วอย่างใช้หลักแห่งอานาปาก็หายใจเข้ารู้หายใจออกก็รู้คำว่ารู้นี่ไม่ได้หมายถึงว่ารู้รู้ไม่ได้มีภาษากำกับนะแต่เรารู้ว่ามันคืออะไรอยู่รู้สึกได้ว่าเข้ารู้สึกได้ว่าออกรู้สึกได้ว่าสั้น รู้สึกได้ว่ายาว รู้สึกได้ว่าหยาบหรือละเอียดรู้สึกอยู่ นะ หากมันไหลออกไปสู่ความคิดปุ๊บก็รู้ว่ามันคิดก็กลับมาสู่ลมได้ดึงกลับมาให้เร็วการบังคับจิตดึงกลับมาออกจากกระแสความนึกคิดปรุงแต่งนั่นแหละ เป็นการฝึก นะดึงมันกลับมาดึงมันกลับมาอย่าปล่อยให้มันไหลไปสู่ความคิดนึกเหมือนเราฝึกฝึกสัตว์เหมือนเราฝึกสัตว์ เวลามันจะไหลไปสู่ความทุกข์เราก็ดึงมันกลับมาสู่ลมได้คือฐานที่ปลอดภัยได้ผลของมันคือความระงับลงแห่งทุกข์ เรียกว่าจิตไม่ส่งออกนอกมันต้องอยู่บนหลักการนี้เท่านั้นหลักการแห่งอานาปานี่แหละจึงเป็นหลักการแห่งความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง เป็นหนทางอันสมควรที่นักปฏิบัติควรพึงปฏิบัติให้มากด้วยไม่ให้มันไหลไปคิดนึกเพราะไม่คิดสิ่งเหล่านั้นก็ไม่มีไงมันจะตำหนิใครได้ถ้ามันไม่คิดอ่ะ ที่มันตำหนิได้เพราะมันคิดนั่นแหละ